อัปเดต อัปเดต กู้เรื่องราวเฮามีเรื่องเล่ากู้กู้เจ้า ข่าวข่าวตีไหนไผเหี้ยอะหยังอู้ม่วนถูกใจตั๋วแน่นอน ที่ภาคเหนือ
พูดถึงสถานอันที่เป็นประวัติศาสตร์ของเจียงใหม่เฮาหนึ่งในฮั่นก็จะเป็นเวียงกุมกาม
แม่นละเจ้า
ส่วนใหญ่เฮาไปแอวกันก็จะไปแบบตอนบะวัน
มาวันกะเออ
แม่น แล้วบัดเดี๋ยวนี้เปิ้นจะจัดยามแลงแล้วคุณผู้ชมครับพอจัดกันตอนแลงนั่นหมายความว่าบรรยากาศก็จะงามขึ้น
ก็จะเป็นแหมแบบหนึ่ง
เป็นแหมแบบหนึ่ง
อืม
ในงานเปิ้นจัดวันไหนและเฮาจะได้หันอะหยังกันพ่องนะครับจะได้มาอู้จากันกับผู้ร่วมรายการในวันนี้นะครับผอ.ชินวุฒิวิญญาลัยผู้อำนวยการสำนักศิลปากรตี7เจียงใหม่ผอ.สวัสดีครับ
สวัสดีเจ้า
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ยันตีบอกว่าทุกทีเนี่ยเขาไปแอลมาวัน
ครับ
ก็จะหันแหมบรรยากาศหนึ่งอันนี้คือจัดกิจกรรมแมลง
ครับ
ครั้งนี้จัดขึ้นเป็นเตือนแรกก็เจ้าของเจ้า
ใช่ครับ จัดเป็นครั้งแรกของเชียงใหม่ของเวียงกุมกามเลย
อืม
อ
ครับครับ
ครับผมครับ
ืม
อันอย่างอีตีไปตีมาของจุดเริ่มต้นในการจัดยามแลงจะอีมันเริ่มด้วยได้จะใดครับผอครับ
ครับผมเริ่มด้วยจากนโยบายของรัฐบาลนะครับที่จัด Thailand Winter Festival
ครับ
ครับทีนี้พอจัด
อืม
Winter ปุ๊บ กรมศิลปากรก็เลยเห็นว่าถ้า Winter ต้องมาทางเหนือครับแล้วก็ต้องมา
เจ้า
อืม
เชียงใหม่
ครับ
อืม
ครับพอมาเชียงใหม่เนี่ยเราก็คิดว่าเชียงใหม่เนี่ยในเมืองเชียงใหม่เนี่ยเราก็มีต้นทุนทางวัฒนธรรมอยู่เยอะมาก
มีอยู่แล้ว
ครับกระจายอยู่
ครับ
เจ้า
เยอะมากแต่ทีนี้เราก็อยากจะโปรโมทราชธานีแห่งแรกของล้านนาครับก็คือเวียงกุมกามครับเพราะเวียงกุมกามเนี่ยตามประวัติศาสตร์เนี่ยสร้างก่อนเมืองเชียงใหม่
อื ม
ครับ
โอ้
สักเล็กน้อย
เจ้า
ครับแล้วก็หลังจากนั้นก็เจริญรุ่งเรืองเป็นเมืองท่าเป็นเมืองค้าขายเป็นชุมชนใหญ่คู่กับเมืองเชียงใหม่ตลอด
อื
เรื่อยมาเลยเพราะฉะนั้นเราก็เลยเห็นว่าน่าจะโปรโมทที่เวียงกุมกาม
ม ครับ
ครับแล้วก็ทีนี้เราก็นั่งคิดกันต่อว่าเอ๊ะ
อืม
ถ้าโปรโมทแล้วก็มาเที่ยวเมื่อตอนกลางวันเนาะ
ครับ
มันก็จะเหมือนเดิมเนาะที่ไหนก็เห็นเหมือนกันเห็นเจดีย์เห็น
เจ้า อ่า
แม่น
วิหารเหมือนกันหมด
เจ้า
ครับครับ
ครับทีนี้เราก็เลยนั่งคิดว่าอ๋องั้นลองมาเปิดไฟ
อืม
ลองมาจุดผางประทีปลองมาตกแต่งโคม
ครับ
ตรงที่เวียงกุมกามดูซิมันจะเป็นยังไง
อื
ครับแล้วก็ทางเหนือเนี่ยมีเสน่ห์อยู่อย่างหนึ่งตรงที่ว่าพอจะมีงานประเพณีแล้วก็มีการจุดโคม
ม
เจ้า
ทีนี้เราก็จะมีกาดมั่วด้วยแล้วก็จะเชิญชวนทุกท่านเนี่ยใส่ชุดเมือง
อื ม โอ
ครับมาแอวกาดมั่วครับเป็น
้เหมาะ
ครับครับ
แม่หญิงก็กางจ้องมาก็ได้
เจ้า
อืม
ครับผมก็กลางคืนก็จะสว่างไสวแล้วก็มีกาดมั่วมีอาหารเมืองมา
อืม
ครับครับ
ครับผม
พออู้เจียก็ถึงละครพรหมลิขิตคุณเองลิ้นเออ
แม่น กำลังแบบได้กระแสพอดีเลย
อาจจะเป็นแม่หญิงกาลเกตไปนะ
ครับ
เนาะครับอย่างอี้พอเขาจัดเตอแรกแล้วเขากำหนดอันวันไหนเดือนไหนจัดกันช่วงไหนครับผอครับ
ครับ ครับจัดวันศุกร์ที่1ธันวาคมและวันที่2วันเสาร์ที่2ธันวาคมครับจัด 2วัน
ครับ
อืม
ครับแล้วก็2วันเนี้ยนอกจากมีการตกแต่งสถานที่สวยงามแล้วเนี่ยเรายังมีกิจกรรมอื่นๆอีกนะครับเช่น
ครับ
เรื่องการประดับโคมก็จะมีสาธิตการทำโคมจากผู้เชี่ยวชาญการทำโคมมาด้วยแล้วก็
เจ้า
อืม
ท่านไหนที่อยากจะทดลองทำโคมก็ทำได้แล้วก็ท่านไหนที่จะนำโคมของตัวเองเนี่ยไปแขวนบูชาพระธาตุ
ครับ
อื
เวียงกุมกามที่วัดอีก้างก็ทำได้
ม
อ๋
ครับผมและนอกจากนี้ก็จะ
เจ้า
อ
มีกิจกรรมวาดสีน้ำของด้วยครับก็จะมี
ครับ
ชมรมสลา แต้มงามมาช่วยสาธิตแล้วก็มาช่วยแนะนำฝึกฝีมือของพวกเรา
อื
ได้ด้วย
ม
ครับแล้วก็นอกจากนี้ก็จะมีจุดถ่ายรูปต่างๆครับแล้วก็
เจ้า
จนนำไปสู่ทานอาหารเมืองกันเนาะ
โอ
เลือกชิมกันแล้วก็อาหารเมืองจะมีอยู่อย่างหนึ่งครับที่ได้รับการประกาศเป็นอาหารประจำจังหวัดเชียงใหม่ไปแล้ว
้
ครับ
คืออาหารเมืองแต่นี้ลองไปดูกันครับว่าวันนั้นจะเป็นอาหารอะไรเนาะ
อืม
อ
อ่าบอก
ค
ืม
มาได้ต้องไปตี
รับผม ครับผม
ครับ
งาน
ครับ
ครับ
อ่า
ครับแล้วก็ ทานอาหารเสร็จเราก็มีการแสดงโขนครับตอนพระรามยกรบทศกัณฐ์
เจ้า อื
ซึ่งจะเราเลือกตอนนี้มาเพราะว่าจะเป็น
ม
ปฐมบทของการรบ ระหว่าง พระรามกับทศกัณฐ์เลยครับซึ่งปกติเรา
เจ้า
อ๋อ
จะ เล่นไปตอนอื่น
ครับครับ
ครับตอนแต่คราวนี้เซตมาว่าให้เป็นปฐมบทของ
อืม
มหากาพย์ รามเกียรติ์เลยครับแล้วก็
โอ้โห
มาจัดเต็มครับแสงสีเสียงมาครบแล้วก็ผู้แสดงโขนเนี่ยมา120กว่าท่านครับเพราะ
อือหื อ
เปิ้นมาจากไหนครับหอครับ
เจ้า
มาจาก สำนักการสังคีตกรมศิลปากรเลยครับ
โอ
โอ
ชุดใหญ่มา
้กะ
้
เลย
ครับ
ครับชุดใหญ่มาเองเลยใช่อย่างนี้เลยครับแล้
ยังอี้เลยกะครับผอครับ
โอ้โ
วก็
หัวคือเลยเนาะ
ห หาชมได้ยากแต่เลยเจ้า
ปี ครับแล้วก็ปีนี้เนี่ยเป็นปีที่กรมศิลปากรเนี่ยจัดแสดงโขนทั่วประเทศครับ
อื
ครับ
แล้วก็เนื่องจากว่าโขนเนี่ยได้รับการประกาศเป็นมรดกโลก
ม เจ้า
ที่จับต้องไม่ได้ไปแล้ว
อ
ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยืปีนี้กรมศิลปากรก็เลยฉลองด้วยการนำโขนไปแสดงให้พี่น้องประชาชน
ม
ทั่วประเทศได้รับชมกันแล้วก็เวียงกุมกามเป็นหนึ่งในที่ที่ได้รับคัดเลือก
อ
และที่พิเศษกืว่าก็คือแสดง2วันทั้งวันที่1และวันที่2เลย
ม
อ๋อก็คือไปวันที่หนึ่งก็ได้หันวันที่สอง
ครับผมจัดเต็มเลย
เจ้า
ก็ได้หันแต่เป็นตอนเดียวกันเนี่ยมันก็ครับผ
ครับ ตอน
ตอน
อครับ
เดียวกันครับตอนเดียวกันครับผม
เดียวกัน วันหนึ่งนี่แสดงกี่รอบเจ้า
วันหนึ่งรอบเดียวครับ
รอบเดียว
รอบเดียวครับเริ่มประมาณสัก6:30
ครับ
อ่
อ๋
ครับฟ้ามืดฟ้า
า
อ
กำลังสลัวแสงไฟกำลังสวยก็
ครับ
โขนก็เริ่มแสดงครับผม
เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมตีอยากจะไปพอโขนต้องไปก่อน6 โมง
ครับ
น้อยหนึ่งไปเตรียมตั๋ว
เพราะต้องไปแม่นแม่นเพราะอย่างน้อยก็คือไปถ่ายรูปก่อนเพราะอย่าลืมว่าบัดเดียวเนี่ยค่ำไว้
อืม อื ม แม่น
สัก5 โมงแลงเริ่มแดด
มืดแล้วนะ
ครับ
แดดก็จะเริ่มงามแล้วช่วงนั้น
เริ่มมืดละ
ครับ
เจ้า
ก็คือแบบเก็บภาพอย่างไปก่อนเสร็จแล้วก็ไปจองตี
ครับครับ
อืม
หนังพอโขนกัน
ครับ
โหเขาหันภาพที่เขาเป็นดีใครไปเนาะ
เนาะ
ต้องไป
ครับ
พลาดมาได้เลย
ครับ
เจ้านอกจากโขนแล้วจุดตีเป็นจุดไฮไลท์จุดตีเป็นจุดถ่ายภาพตีเวียงกุมกามนี่มีกี่จุดของเจ้าอ๋อ
ครับจริงๆเวียงกุมกามมีหลายจุดนะครับ
ครับ
เจ้า
นอกจากวัดอีก้างกับวัดหนันช้างที่เรามีพื้นที่ที่สามารถจัดงานได้นะฮะ
ครับ
ยังมีวัดอื่นครับมีวัดกู่ประด้อมครับถ้าท่านไปตอนก่อนมืดเนาะจะมีกู่ประด้อมกู่ประด้อมนี่ก็จะมีจุดที่เป็นเอกลักษณ์ก็คือตรงราวบันไดวิหารเนี่ยจะมีปูนปั้นเล็กๆครับ
อืม เจ้า
รูปมังกรคายมังกรอยู่
อื
ครับซึ่งเป็นภาพ
อืม
ม
นูนเป็นปูนปั้นนูนต่ำ
ครับ
ครับ
เจ้า
ครับ
ซึ่งเราก็เอามังกรเนี่ยมาเป็นของที่ระลึกแจกในงานด้วย
โอ
ครับแล้วก็มังกรนี้เป็นที่เดียวในล้านนานะครับที่เป็นปูนปั้นรูปมังกร
้ โอ
ที่อื่นจะเป็น้ปูนปั้นรูปนาคเนาะ
อืม ครับ
เจ้า
ที่ลงจากวิหารลงจากอุโบสถจะเป็นรูป
ครับ
อืม
นาคครับ 99% ครับทีนี้ที่เนี่ย
โอ้โห
ที่กู่บะด้อมเนี่ยเป็นคายมังกรที่เดียวเลยครับ
อื
ในล้านนา
ม
ครับก็จะเชิญชวนทุกท่านตอนก่อนจะมืดก็ไปเที่ยวโบราณสถานต่างๆขี่รถม้าขึ้นรถรางชมไปเที่ยวกันก่อนเนาะ
อืม
ครับ
แล้วก็พอตอนใกล้ๆพลบค่ำก็มาเที่ยวช็อปชิมในพื้นที่ที่จัดงานวัดอีก้างได้แล้วก็ชมโขนกันก่อนกลับบ้านครับผม
เจ้า อืม เจ้าโอ้
มีรถม้ารถรางบริการตัวเองครับผอครับ
เหมาะเนาะ
ใช่ครับปกติเนี่ยพอเราพัฒนาเวียงกุมกามมาเนี่ยได้หลายปีแล้วนะครับแล้วก็ชุมชนเนี่ยก็ได้พัฒนาเพื่อรองรับการท่องเที่ยวในท้องถิ่นของตัวเองด้วยการตั้งชมรมรถม้ารถรางขึ้นมา
ครับ
อ
ครับ
ครับแล้วก็ดำเนินกิจการเนี้ยมาเป็น10
ืม
ปีแล้ว
เจ้า
ครับอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยส่งเสริมเศรษฐกิจของท้องถิ่นได้ยาวนานมาก
อื
ครับผม
อืม
แล้วก็ในวันงานเนี่ยก็จะมีเนื่องจากว่าพื้นที่เป็นพื้นที่ที่เป็นหมู่บ้านเนาะเพราะฉะนั้น
ม
เจ้า
ก็จะเลยจะกำหนดจุดจอดรถเอาไว้ให้ประชาชนกับนักท่องเที่ยวเนี่ยอยู่รอบๆพื้นที่
ครับ
5-6 จุดครับแล้วก็
อื ม
สามารถนั่งรถรางจากจุดจอดรถเนี่ยนั่งรถรางฟรีเลยนะครับเข้ามาที่งานได้เลยครับผม
อ๋
เจ้า
ทั้งไปและกลับที่จอดรถตัวเองครับ
อ จอดรถอยู่ตีเดียวหันแล้วก็ก่อยนั่งรถรางเข้าไปเอาแต่ละจุด
ครับ นั่งรถรางฟรีเข้ามา ครับ
อยากแวะตรงไหนแวะ
อืม
ครับ
ถ่ายรูปให้เต็มตี
ครับครับ
รอรถรางรอบต่อไปขึ้นมาฮับอย่างนี้ครับผ
ครับ
อ่
อครับ
ใช่ครับใช่ครับ
าเออเหมาะ
อืม
ครับแล้วก็น
แต่ๆเลย
ครับ
เจ้า
อกจากสินค้าพื้นเมืองนอกจากอาหารเมืองนะครับแล้วก็ทางพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติเชียงใหม่ก็ยังเอารถ mobile museum มาจัดแสดงโชว์ไว้ด้วยให้
อืม
ครับ
ความรู้ประชาชนด้วยครับในงาน
คือ
คุณจะ
ครับ
ห้องว่าไปงานนี่
หันในแผนที่
เออได้หมดเลย
ครับ
ครับ
นี่มีแผนที่ให้คุณผู้ชมพอ
แผนที่ขึ้นมาอย่างอี้ก็คือเอารถจอดตรงไหนนะครับแล้วก็
ครับ ครับ
อันนั่งรถรางไปตรงไหนไปจุดสำคัญตรงไหนจะได้พ่อง
เพราะมันมีหลายจุดใจก็เจ้าเวียงกุมกามนี่บ่
ครับ ครับมีหลายจุดครับ
ได้มีจุดเดียวเนาะ
ครับ
ครับผมครับโบราณสถานกระจายกันทั้งเมืองเลย
อืม เจ้า
ครับผม
อืม
อย่างงานนี้ถ้าพี่น้องประชาชนบอกว่าอยากจะไปฟรีก็เจ้าหรือต้องซื้อบัตร
ไม่ต้องซื้อบัตรครับฟรีทั้งงานครับ
อืม
ครับ
ครับจะมีเฉพาะส่วนที่ช็อปชิมเนาะ
เจ้า ที่
ต่ออ่านแน่นอน
ที่เป็นสิ่งที่เป็น
จะต้องเสี่ยงตังค์
ครับที่จะต้องเสี่ยงตังแต่ว่าเข้างานเนี่ยท่านมาถึงท่านลงทะเบียนและท่านได้รับของที่ระลึกด้วยครับแล้ว
<laughs> เจ้า
อืม
ก็ของที่ระลึกเนี่ยเดี๋ยวผมจะชวนติดตามต่อใน แฟนเพจสำนักศิลปากรที่7เชียงใหม่
อื
ครับ
ว่าเราจะมีของที่ระลึกอะไรครับผมแล้วก็
ม เจ้า ยังตั้งหน้านี่บัดใจแต่ก็เจ้าผอเจ้า
อ๋อยังไม่ใช่ครับยัง
กรุ๊ปนี่แบบใจแต่ครับผอครับ
ไม่ใช่อันนี้ของรายการเจ้า
อ๋อ
<laughs> ขอบคุณครับ
<laughs> อันนี้เอามาเป็น prop
เอามาเป็น
<laughs> อันนี้ว่าเป็น
เอามาเป็น prop เอ
prop ครับผม
พรอบอันนี้ก็คือแบบ
ครับแล้ว
อ
ผมว่าในงานก็น่าจะมีขายอยู่แหละ
น่าฮักเนาะ
ครับ
กรุ๊ปจังอี้เนาะ
แล้วก็ของที่ระลึกของงานเนี่ยรับรองเลยครับว่า
ครับ
จะเป็นของที่น่าเก็บน่าสะสมแล้วก็อีกอันก็เอาไปใช้จ่ายในงานได้ด้วย
อ๋อ
นั่น
ครับผม
โอ้เดี๋ยวก่อนเด้อถ้าอย่างอี้
<laughs>
ผอบอกจะอี้เดี๋ยวผมจะต้องไปส่องในเพจละ
อัน ต้องเป็นบัตรอะไรอย่างเงี้ยสักอย่าง
ครับผม
เพจจื่อเนี่ยก็ครับผอครับ
ต้องไป
สำนักศิลปากรที่ 7 เชียงใหม่
อ
สำนักศิลปากรืที่
ครับผม
ม
7เชียงใหม่เนาะ
ครับผมครับก็ช่วงต่อจากนี้ไป
เจ้า
10 วันนี้ก็จะลงข้อมูลต่างๆครับส่ง QR code ต่างๆ
อื ม
ทั้งแผนที่ทั้ง จุดที่จะต้องเดินทางเข้าไปอะไรก็จะ
ครับ
ไล่ลงไปอัปเดตตลอดเลยครับผม
อัปเดตในฮันหมดเลยเจ้า อู้ถึงระยะเวลาในการจัดงาน2วันเนี่ยเริ่มไปแอลได้ตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงโมงเจ้า
ครับเริ่มตั้งแต่4โมง 4 โมงเย็นเลยครับ
4 โมง
ครับ
ครับ4 โมงเย็นเริ่มได้เลยครับผมแล้วก็
แลง
ชิมช็อปชิมอาหารไปเรื่อยๆครับจน แดดร่มลมตกก็แสงไฟก็เปิดแล้วก็ชมการแสดงครับผม
อ
ซึ่งกาดมั่วก็จะอยู่ติสองวัดเนี่ยมันก็ครับ
ืม
ใช่ครับอยู่ตรงนี้เลย
วัดอีก้างกับวัดหนานจ้างนี่นะครับ
ใช่ครับเราจัดบรรยากาศเป็นกาดเมืองเลยนะครับครับผมทุกคนทุกอย่างเป็นเมืองหมดแล้วก็จะเชิญชวนทุกท่านที่มาเที่ยวครับใส่ชุด
อ๋อ ครับ
เจ้า
เมืองกันไปเที่ยวด้วย
เอ
อื
ก็จะได้บรรยากาศ
อ
ม
ครับเพราะว่า เวียงกุมกามเนี่ยตามประวัติศาสตร์เนี่ยเคยเขียนไว้ด้วยว่ามีกาดกุมกามเมื่อหลายร้อย
เจ้า
ครับ
ปีก่อนเราก็เลยอยากที่จะ ฟื้นบรรยากาศฟื้นภาพจำสมัยนู้นนะเนาะครับกลับมาอีกครั้งหนึ่งครับผม
อืม ถ้ามีโอกาสไทยจะได้ไปถ่ายทอดสดให้คุณผู้ชมหันบรรยากาศ
อืม แม่เนาะคุณผู้ชม
ครับยินดีครับยินดี
เออหมอ
เป็นดีใคร
ครับ
ตะแต่เลยอ่ะ
ไปเลยอ่ะแล้วก็แต่งชุด
ครับ
เออ
เมือง
ครับ
ออดชุดเช่าไทยได้เข้าละกับนี่เฮา
ต้องมีบูธเจ้าชุดอยู่หน้าหันนะเจ้าอ้ามีหัน
มีเจ้ามีเจ้ามีเจ้าครับ
อ๋อแม่นก็
กอ
ผมครับ
ครับ
พอต้องให้เข้ากับบรรยากาศมันอาจ
อื ม
ครับผม
จะเป็นการนอกท่องเที่ยวแบบต้องไปหลายตีไปเจ้าชุดแล้วต้องมาแอวอันนี้เบสเซตตีเดียวเลย
ที่นี่มีเรียบร้อยครับผม
เจ้า อย่างร้านก้าต่างๆนี่คือมาจากปีนอกในชุมชนนะ
อ๋อ
ใช่ครับมีร้านค้าตัวแทนจากชุมชน3หมู่บ้าน
เจ้า
ครับ
ครับแล้วก็จะมีสินค้าโอท็อปที่มาจากตำบลที่มาจากอำเภอด้วยครับ
อืม
อื
เจ้า
ครับผม
ม
ก่อนตีจะจัดงานนี่เฮามีโอกาสไปอู้จากกับเปิ่นพองกับเจ้าว่าเอ๊ะเฮาจะจัดงานนี่ขึ้นอยากจะให้มามีส่วนร่วม
ครับใช่ครับไปอู้กับเพื่อนเรียบร้อยแล้วครับแล้วก็
ครับ
เออ
เพื่อนก็บอกว่าอ๋อก็มีส่วนร่วมก็มาช่วยกันเสริมสร้างเศรษฐกิจท้องถิ่นด้วยกันครับ
อ
ครับ
ผมครับ
ืม
อันหมู่คุณป้ากันอย่างเนี้ยเตรียมของมาขาย
อืม
ใส่กระบุงอย่างเงี้ยจุดประทีป
อย่าแล้วพอบรรยากาศมันคือในหนังเลยนะคุณเอกนรินทร์ตอนที่ไปลอยกระทงอ่ะพระเอกกับนางเอกไปลอยกระทง
เนาะ ครับ อ๋อแล้วมันช่วงนี้พอดีเลยเนาะ
จี้เลย
ครับ
แล้วคุณผู้ชมคือแต่ละวัดเนี่ยก็จะมีแบบ
เออ
QR code ให้เราสแกนเพราะบางทีเขาก็อยากรู้ว่าประวัติความเป็นมา
ครับครับ
วัดนี้คืออันอย่างยังใดมันก็
ครับผมครับ
อืม
ครับ
เป็นอย่างเขาถึงมาเลือกจัดที่นี่เจ้าหมอ
ครับเพราะว่าอย่างที่เรียนให้ทราบเมื่อสักครู่เนาะว่า
เจ้า
ครับ
เวียงกุมกามเป็นราชธานีแห่งแรกของล้านนาเราก็
อืม
ครับ
เลยอยากจะโปรโมทตรงนี้ครับนอกจากเมืองเชียงใหม่เพราะถ้า พูดกันตามตรงเชียงใหม่นี่ติดตลาดโลกไปแล้วเรียบร้อยทีนี้ก็เวียงกุมกามเองถามว่าติดตลาดไหมติดตลาดระดับประเทศครับ
เจ้า อ
ครับ
ช่วงบ่ายๆนี่มีคนไปเที่ยวบางวันในรถม้ารถรางไม่พอนะครับ
ืม
อื
เพียงแต่ว่าตอนนี้เราอยากเพิ่มช่วงเวลาแล้วก็วันที่1ที่2เนี้ย
ม
เจ้า
ครับ
เราลองทดลองทำถ้าสมมุติว่ามีคนมาแอวนักเราจะทำต่อ
อ่
อ๋
ครับจะทำต่อไปหรือ
า
อ
อย่างน้อยเนี่ยวันธรรมดาเราก็จะเปิดไฟ
ครับ
เจ้า
ครับเพราะว่าปัจจุบันเนี้ยช่วงเย็นถึงแม้ว่าจะไม่เปิดไฟประดับโบราณสถานเนี่ยประชาชนพี่น้องที่อยู่แถวนั้นก็มาใช้เป็นพื้นที่สันทนาการอยู่แล้ว
ครับ อื
อ
ครับเราก็
ม
ืม
จะช่วยกันส่งเสริมพื้นที่ตรงนี้ให้เป็นพื้นที่สาธารณะอื่นๆมากขึ้นไปด้วยครับผม
เจ้า
ครับ
ครับ
ซึ่งแต่เดิมปกติเราก็เข้าไปแอ่วฟรีอยู่แล้วแม่นก่อผอครับ
เวียงกุมกามฟรีตลอดครับผม
ครับครับฟรีต
อื
<laughs>
ลอดเนาะ
ครับมีศูนย์ข้อมูลด้วยนะครับศูนย์ข้อมูลติดถนนวงแหวนที่
ม เจ้า
อื
นั่นก็ฟรีครับ
ม
อ่าอย่างที่บอกว่ามีอายุนัก
ผมครับ
นักนักกว่าจังหวัดเจียงใหม่น้อยหนึ่งในอนาคตเรามีแผนที่จะบูรณะจุดไหนส่วนไหนพองก็เจ้า
ครับ ครับตอนนี้เวียงกุมกามตอนนี้ ได้รับการอนุรักษ์และพัฒนาตัวโบราณสถานที่เป็นวัดวาไปเนี่ยน่าจะครบแล้ว
อ๋
ครับ
ที่เหลือก็เป็นการบำรุงรักษาแล้วก็พัฒนาในเรื่องสังคมกับเศรษฐกิจท้องถิ่นให้ได้มากขึ้น
อ
อ
แบบนี้อย่างเหืมือนกับงานที่
ม
ที่เขาจะจัดเนี่ยนะเจ้า
แอลเวียงแอลกุมกามยามแลงที่กำลังจะจัดเนี่ยครับครับผม
ครับครับเวทีโขนนี่เหรอครับ
อืม
ครับ
อยู่ตรงวัดไหนครับผอครับเวทีแสดงโขน
เวทีโขนอยู่ตรง ลานสนามหญ้าใหญ่หน้าโบราณสถานวัดอีก้างเลยครับเวลาเรา
อ๋อใจตรงหั้นเลย
ชมโขนเนี่ยเราก็จะ เห็นเวทีชมโขนอยู่ด้านหน้า
ครับ
แล้วก็มีเจดีย์วัดอีก้างที่เปิดไฟส่องสว่างอยู่ด้านหลังครับผม
มี
ครับ
อืม
คุณผู้ชมตั้งบ้านถามมาบอกว่าถ้าบ่มีโอกาสบ่มีเวลาได้ไปชมโขนออนไลน์ได้ไหมคะ
ได้ครับเดี๋ยวเราจับFacebook Live ให้ครับผม
โอ
ครับ
ครับแต่จ้ริงๆอยากให้มาที่งาน
เนาะผมว่า
มันจะได้
ครับ
ถ้าไป
บรรยากาศ
จะได้
ถึงตีอ่ะ
เนาะ
บรรยากาศครับมา
จะได้
อืม
สักน้อยก็ดีครับมาสักน้อยก่อนเพราะว่านานๆถึงจะได้มีโอกาสดูโขนตัวเป็นๆนะครับเพราะ
บรรยากาศมากกว่า ครับ
เออ
อืม
ปกติเราก็จะได้ดูอยู่แต่ในทีวีคราว
ในทีวีแม่น
ครับ
นี้ดูโขนตัวเป็นๆแล้วจะได้รู้ว่าโขนยุคใหม่เป็นยังไงครับ
เจ้า อือหื
ซึ่งปกติการดูโขนถ้าเอาไปดูตีอื่นเนี่ยอันดับแรกคือต้องเสี่ยงสตังค์แล้วนะ
อ แม่นแล้วแปลงด้วยนะ
เพราะนักแสดงเป็นร้อยอย่างอีอันนี้คือก็คือ
ครับ
อ๋อ
ชมฟรีตัวไว้
ชมฟรีตลอดครับผมครับ
ชมฟรี
ครับ
ระยะเวลาในการแสดงนี่ประมาณกี่ชั่วโมงเจ้าผอเจ้า
ประมาณ1 ชั่วโมงครับ
หนึ่งชั่วโมง
หนึ่งชั่วโมงมันก็ครับ
ครับผมเป็นอย่างน้อยนะครับ
ประมาณ
เป็นอย่าง
อ
อย่างน้อยครับผม
น้อย
ืม
ทำไมต้องเอาตอนนี้มาแสดงครับตอนเนี่ยก็ครับ
ครับ ครับตอน จริงๆเนี่ย
มันมีหลายตอนก็ครับหอครับ
ถ้า เป็นตอนเดียวครับแต่
ครับ
ถ้าชื่อตอนเป็นทางการเนี่ยเขาชื่อทูตขอนตรีเสียนยกรบ
ทูตขอนตรีเสียนยกรบ
ครับจะ
ครับ
อืม
เป็นตัวละครแล้วก็จังหวะในการจัดองค์ของการแสดงเนาะทีนี้แต่ทีนี้เนี่ยในเนื้อหาของเขาคือเนื้อหาว่าพระรามเนี่ยยกรบกับทศกัณฐ์ซึ่งเราก็ทราบกันดีอยู่แล้วว่ามีพระลักษมณ์พระรามนางสีดา
อ่า เจ้า
ครับ
มีหนุมาน
อืม
แล้วก็รบกับทศกัณฐ์ที่เป็นตัวร้ายหลักนี่แหละครับ
เจ้า
ครับแต่ทีนี้ว่า เราเลือกตอนนี้มาก็เพราะว่าตอนนี้เป็นรบครั้งแรก ระหว่างพระรามพระลักษณ์กับทศกัณฐ์แต่ว่าพระรามเนี่ย
อื ม
เป็นทัพเอก ครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ
โดยทั่วไปปกติที่เราแสดงเนี่ยจะรบคู่กันไป
เจ้า
ครับผมแต่ตอนนี้เลือกมาเลือกเป็นปฐมบทจะได้เข้ากับเวียงกุมกามว่าเป็นปฐมบทของล้านนา
จุด
อ๋
ครับผม
เริ่มต้นอีเลย
ใช่ครับ
อ
เอาแบบทุกอย่างเป็นปฐมบทมาอยู่ในนี่เลยมันจะได้แบบดูมี
ครับผม ครับ
story
ครับ
นักแสดงพอเปิดแสดงเสร็จแล้วเปิดจะลงมาถ่ายรูปกับนักท่องเที่ยวก่อนผอครับ
เออ
โขนยุคใหม่ครับ
ครับ
เจ้า
อยากถ่าย ยังไงก็ได้ครับผม
เอ
ได้เลย
ลงมาหมด
อ
มันก็
เลยครับผมครับผม
จัดเธอเลยคุณเอกนรินทร์เออ
ครับ เพราะเขาต้องได้ทายอ่ะต้องได้
ต้องมี
ครับ
ทายตัวอ่ะต้องได้มีซีนอย่างอี้เพราะเปิด
ซีนเนาะต้องมีซีน
ครับ
อุตสาห์แบบจัดเต็มมาแล้วอีนะ
ครับผม
อืม
จบการแสดงโขนท่าทายอยู่แถวฮั่นเลยอีเนาะ
ครับใช่ครับ
โอ้โห
ครับ
คือแต่เลยอย่างผอบอกปกติเฮาก็มีโอกาสได้ดูแต่ในทีวีแต่เนาะแล้วเรื่องของพระลักษมณ์พระรามทศกัณฐ์นางสีดาเนี่ยปกติก็จะเห็นแต่ในทีวีมาอันก็ได้ยินผ่านเพลง
ครับ ครับ
แต่ครั้งเนี้ยอยากให้ไปนั่งชมตรงนั้นเลยคือไปหันกับตาเลยว่าประวัติศาสตร์ความเป็นมาอะไรอย่างต่างๆมันเป็นจะใดมันก็จะได้อรรถรส
ครับ ครับ
นักขึ้นเนี่ยนะเจ้า
ผอครับหนึ่งในฮั่นมีการวาดสีน้ำอันนี้คือวาดสีน้ำอย่างไรครับผอครับ
ครับ ครับ ครับก็วาดสีน้ำชมรมสลาแต้มงามเนี่ย
ครับ
ปกติเขาชอบแล้วก็รักโบราณสถานอยู่แล้ว
ครับ
ครับแล้วเขาก็จะ
อืม
รวมตัวกันไปจัดกิจกรรมวาดสีน้ำตามโบราณสถานที่นู่นที่นี่เป็นประจำแล้วก็เขาก็รับประชาชนทั่วไป
อื ม
อ๋อ
ด้วยเพื่อที่จะช่วยกันฝึกครับไม่ว่าอายุเท่าไหร่นะครับ
เจ้า
ครับ
บางครั้งเนี่ยผมเห็นมีอายุเลยหลังเกษียณก็วาดไม่เป็นก็ค่อยเขาก็ค่อยๆสอน
อืม
คนจะวาดอย่างอี้เลยคุณผู้ชม
ครับ ใช่ครับใช่ครับอันนี้เป็นผลงานของ
เอองาม
สมาชิกชมรมนะครับ
อ
ครับ
ครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ย
ืม
เทคนิคการสอนเนี่ยง่ายๆเขาก็สอนแบบที่เป็น
อ๋อ
concept มาเลย ครับไปถึงทุกคนทำได้หมดครับทีนี้ก็จะขอเชิญทุกท่าน
เจ้า อืม
ถ้าคิดว่าเฮ้ยเราอยากลองมีภาพวาดฝีมือตัวเองด้วยเนาะ
ครับ
เรากลับมาบ้านได้เลย
ครับเรียนเชิญเลยได้เลยครับ
อ่า
อืม
ได้ทุกเพศทุกวัยทุกอายุครับผม
เออหมอแต่
เพราะเวลาเรียนวิชาวาดรูปเขาวาดดอย
ครับ
วาดถนนต้นมะพร้าวพระอาทิตย์
พระอาทิตย์ <laughs>
<laughs>
แต่นี่คือต้องวาดอย่างอีเ
เมฆ เอ
งั้น
ออันเนี้ย
ออ
น่าจะเป็นคอร์สเดียวกันครับผม
ก็จะออก <laughs> ก็จะออกมาจีอันนั้นคือคอร์สพื้นฐาน
ครับผม ครับ
ครับ
อันนี้คืออัพมาแหมน้อยหนึ่ง
ครับ
ทีนี้อู้ถึงนักท่องเที่ยวตีจะไปแอลสิ่งที่ควรรู้แบบว่าถ้าเขาไปแอลแล้วเขาบดีเนี่ยเจอีเนอร์มันจะสร้างความเสียหายอย่างเอียเจ้ามี
อืม
ครับ
อันอย่างพองเจ้าผอ
ครับก็จะมีหนึ่งเรื่อง ทิ้งขยะครับผม
เจ้า
อืมแม่นแม่น
ครับในงานเนี่ยเราจะมีจุดทิ้งขยะให้
อืม
ก็จะขอความกรุณาทิ้งในจุดที่เราทิ้งไว้ให้
ครับ
เจ้า
ที่เราจัดไว้ให้ครับผมก็โบราณสถานก็ตัวโบราณสถาน ก็จะได้ไม่รกรุงรังเนาะ
บ่ได้เจ้า
ครับแล้วก็นอกจากนี้ก็ถ้าเที่ยวชมโบราณสถานถ้าสมมุติว่า เห็นบางอันบางที่ก็อาจจะมีหญ้าขึ้นนิดนึงอะไรนิดนึงก็ช่วยเราเด็ดช่วยความสะอาด
ด้วยความหวังดี
อ๋อ
ได้บ้างครับผมครับก็ช่วยกันทำความสะอาดได้
อืม แต่บัดนี้ไปย่ำไปปีนป่ายในสิ่งที่เขาบอกไว้
อื ม
ครับผมครับผม
เนาะเพราะบางทีแบบ หันเป็นเจดีย์เก่าๆเจอีอยากไปแบบ
อืมอืม
ปีนขึ้น
มีภาพงามๆไปปีนขึ้น
แม่นละ
ครับ
ไปก็บ่ได้
ครับผมครับครับ
ครับ
การแต่งกายบางตีผู้หญิงอาจจะต้องแต่งตัวให้เรียบร้อยอันนี้เหมือนกันก็เจ้า
ครับใช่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 ครับก็โดยทั่วไปเราก็รณรงค์ครับหนึ่งถ้ามาทางเหนือเราก็อยากให้นุ่งซิ่นเนาะ
อืม เจ้า
ครับ
ครับผมถ้าเป็นผู้ชายก็อยากให้ใส่แขนใส่ขายาว
อืม
อืม
ครับผมเป็นอย่างนี้ครับผม
แล้วก็ก่อนที่จะไปสำหรับผมนะผมต้องไป search ดูก่อนว่าเปิ่นถ่ายภาพแล้วเปิ่น act ท่าอย่างใด แล้วเราก็ไปก๊อปปี้ช็อตเราก็ไป
มุมไหนบ้าง
ครับ
ก๊อปปี้ช็อตแบบนั้น
อ๋อครับ
มุมไหนบ้าง
เออ
ผมครับ
อย่างอัน
ปกติเราเปิ่นจะไปไทยตรงไหนเจ้าตรงเจดีย์ติบ
ที่ใช่ตรงเจดีย์ที่วัดอีก้าง
อื
ครับ
ครับผมเพราะเป็นเจดีย์ที่สภาพค่อนข้างสมบูรณ์ครับเหลือเกือบถึงยอดเลยแล้ว
ม เจ้า
อืม
ก็อีกที่หนึ่งก็ตรงวัดหนานช้างที่อยู่คู่กันก็จะมีซุ้มประตู
ครับ
อ
ครับซึ่งทางเหืนือเนี่ยก็ค่อนข้างเหลือซุ้มประตูน้อย
ม เจ้า
ครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เหลือซุ้มประตูอยู่สูงครับเพราะฉะนั้นถ่ายจากตรงช่องซุ้มประตูนี้
ปอง
ครับ
เขามองเข้าไปเห็นวิหารข้างในก็จะสวยและยิ่งเป็นยามแลงเนาะ
พอดี เออ เจ้า
ก็จะมีแสงผางประทีปสวยๆนวลๆก็ยิ่งสวยงามขึ้นครับ
อือหือ
กำลังซอกหาที่ตัวเก่าไปถ่ายรูปมาอีแน่จำมาได้แล้วอ่ะเจ้ามาอวดเจ้ามาอวดว่าถ่ายอย่างใด
เจ้ามาอวดใจกอ <laughs> จะมาอวดว่าไปมาแล้ว
ครับ
<laughs> ไปมาแล้วนะครับ
เออ
เดี๋ยวเรียนเชิญไปถ่ายใหม่ครับผมครับเอา
ได้ครับผอ
เจ้ายินดี
บรรยากาศยามแลง
เพราะว่าตอนนั้นผมไปตอนกลางวัน
เจ้า
ครับ
อืม
อันนี้ไปตอนแมลงก็จะแบบฝางประตีบเอ้ยอันอย่างเอ้ยก็จะงามขึ้น
หนึ่งต้องมีตะกี้ผับยังใน VTR สองก็คือต้องถ่ายกับโขนแล้วนะ
ครับ
สามก็คือเจดีต้องเป็นปองที่ผอบอก
เจดีย์ ครับ
ต้องเอาให้ครบทุกจุดนะคุณเอมารินอ่ะ
แม่นแม่นครับ
อืม
อันผมเคยไปถ่ายรายการโบราณสถานอย่างอี้เปิ่นฮื้อสังเกต ดินกี คือถ้าดินกี่รูปทรงแบบนี้คือมาจากยุคนี้เนาะผอแม่นก็ครับ
โอ้ครับครับครับใช่ครับ
ครับเฮา
อืม
ก็เลยฮู้ว่าเนี่ยอย่างตีนี่เกิดก่อนจังใหม่เพราะด้วยความที่ดูจากดินกีไม่เหมือนกัน
ดินกี่ไม่เหมือนกันกะ โอ
ครับครับ
แม่นก็ห
้
แม่นครับแต่ละสมัยย่อยแต่ละพื้นที่ก็จะทำขนาดไม่เท่ากันครับ
อครับอย่างอันเนาะ ครับ
อ๋
ผมครับ
เนี่ยเปิ่นแบบเปิ่นคือเจ้าหน้าที่กรมศิลป์เปิ่นจะมีความรู้อย่างอี้นะเพราะอย่างน้อยเฮาไปถ้าได้เจอเจ้าหน้าที่กรมศิลป์ก็
อ อืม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 
ครับ
อธิบายให้นักท่องเที่ยวได้รู้ตัวเองเนาะ
ครับผมครับ
เจ้าเออเหมาะแต่เลยเพราะฉะนั้นนอกจากจะไปถ่ายภาพสังเกตดินกี่
ครับ สังเกตดินกี
เออ
ครับเพราะมันก้อนใหญ่ก้อนน้อยสี่เหลี่ยมหกเหลี่ยมอย่างอี้เลยนะเปิ้นแบบผมว่าโอ้เปิ้น
<laughs> ขนาดนั้นเลยกะ
แม่นแม่นผมก็เลยว่าโอ้เปิ้นมีความสามารถอย่างอี้กันโลอันเดี๋ยวจะให้ผอชินวุฒินะครับได้เจิญจวนแล้วก็
เออ
ครับ
ย่ำแหมกำหนึ่งวันเวลาสถานที่จัดที่ไหนยังได้เจิญครับผอครับ
ครับผม ครับเรียนเชิญทุกท่านนะครับทุกเพศทุกวัยครับขอเรียนเชิญแอ่วกุมกามยามแลงครับวันเสาร์ที่1ธันวาคมและ วันศุกร์ที่1ธันวาคมและวันเสาร์ที่2ธันวาคมครับเชิญมาแอ่วกาดมั่วเนาะแบบพื้นเมืองแล้วก็ชิมอาหารพื้นเมืองมีสินค้าพื้นเมืองครับท่านใดที่ มาลงทะเบียนที่หน้างานเราก็มีของที่ระลึกที่จะแจกทุกท่านด้วยครับแล้วก็เชิญชมโขนซึ่งหาดูได้ยากครับเชียงใหม่คราวนี้เป็นหนึ่งในหลายที่ในประเทศไทยที่จะได้ชมโขนถึง2วันเต็มๆครับเรียนเชิญครับขอบพระคุณครับ
ครับ1-2 ธันวาคมนี้นะครับ
อืม เจ้า
ครับผม
ก็ตั้งแต่เมื่อแลงเป็นต้นไป
4 โมงแลง
ไปป้ากันตีลานวัดอีก้างนะครับแล้วก็วัดหนานจ้างเวียงกุมกามได้เพราะว่าจัดเป็นเตื้อแรก
ครับ
เจ้า
ซึ่งตรงนี้เขามั่นใจว่า น่าจะต้องมีเตือที่สองเตือที่สามไปเรื่อยๆแล้ว
เสียงตอบรับดีแน่ๆโดยเฉพาะใส่ชุดไทย
ครับ
ถามลักถามหำน้อยเจ้าผอครั้งต่อไปหรือว่าจุดต่อไปตีจะจัดเนี่ยนอกจากเวียงกุมกามนี่มีที่ไหนแหมก็เจ้า
ครับ ต้องอุบเอาไว้ก่อน
ต้อง
เ
ครับ
โอ้ไว้ก่อน
ครับผม
ออ
ประเดี๋ยวนี้ผออุ๊บหลายอย่างแล้วนะ
ครับ ครับผม
ของติระลึกตัวไว้
เออบ
ครับ
เดี๋ยวต้องไปลักซองในเพ
บอก <laughs>
ในเพจครับผมครับ
จอย่างก็ครับผอครับสำนักศิลปากร
สำนักงานที่ 7 เชียงใหม่
ที่7 เชียงใหม่
เออ
ครับผม
ไปกดติดตามแล้วก็ไปลักซองในเพจได้ว่าของติ
ครับ
แม่น
ระลึกเป็นอะไรอย่าง
เจ้าก็จะ
ครับ
ครับ
มีอัปเดตรายละเอียดต่างๆเจ้า
ครับผม
ครับ
วันนี้ยินดีนักๆของออตีได้มาอุ้มมาจากกันเจ้าขอบคุณ
ครับผมขอบคุณ
ครับยินดีครับผ
เจ้า
ครับขอบคุณครับ
อครับ คุณผู้ชมครับเดี๋ยวย่างกันกำเดียวก่อนนะครับเดี๋ยวช่วงหน้ามาส่งใต้รายการกันต่อครับ
อัปเดต อัปเดต กูเรื่องราวเฮามีเรื่องเล่ากู้กู้เจ้า ข่าวข่าวตีไหนไผเหี้ยอะหยังอู้ม่วนถูกใจตั๋วแน่นอน ภาคเหนือ